โอเคนะครับก็ P B Card Games นะครับแข่งออนไลน์ครั้งที่สอง สำหรับแวนการ์ดนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะครับ อ่าเป็น format แบบ V-Standard นะครับ V-Standard ระหว่างฝั่งซ้ายนะครับอ่าน้องออมนะครับ เด็กใหม่ของเรานะครับ เจอกับน้องอาร์มนะครับจากทุ่งสงฝั่งขวาโดยที่เมื่อกี้พี่ทอยเต่ากันแล้วนะครับ เป็นน้องอาร์มเริ่มก่อนครับ
โอเคครับสภาพมันกับ เทิร์นจั่ว ได้ครับจั่ว อ่าผ่านเทิร์น
ผ่าน turn แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค draw ride เป็นสกาเลตเบรครับ skill ตัวเริ่มจั่วหนึ่ง พอเช้าครับ skill ชอบ tap ผู้เล่นสองฝ่ายเปิด top กองครับฝ่ายที่ได้เกรดมากกว่านำขึ้นมือฝ่ายที่ได้เกรดน้อยกว่านำเข้า soul ครับ
เกรดศูนย์ครับ
เกรดหนึ่งครับ โอเคแปดพันตีแต่ vanguard ครับ
อ่าไม่กัดครับ
ได้เช็คไม่มี trigger ครับ
เช็คไม่มีครับผมเทิร์นจั่ว อ๋อ ไรวิเวียน ต้องเปิด ประกาศสั่งระบบ ขอที่เหลือไว้ใต้กล่อง อืม โอ้ไม่ อืมก็จะเป็นไหม อ่ะโอเคทิ้งเปิดกันเลย สอง
เท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
เออไม่ป้องกันครับ damage check front trigger ฐานะบวกหมื่นครับ
สิบสองครับได้จะเข้า
อืมไม่ป้องกันครับ
ได้เช็คครับผมไม่มี ผ่านเทิร์นครับผม
stand and draw ครับ อืม ride เป็นแบ็คเทอร์ทัสครับ อืม ใช้ skill เช้าครับ tap เกณฑ์หนึ่งครับ เอ่อ ตีใส่ ตัวเรียกาครับ ที่ไม่ใช่เบอร์แมนนะครับ
อันนี้เก้าพันนะครับเอ้ยนี่สิบสองครับอันนี้เก้าพัน
ใช่ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเอาใหม่ตีใส่เบอร์แมนก็ได้ครับ
อ่าไม่เกิดครับ
ในเช็คไม่มี trigger ครับ
Stand draw Ride Excel ทู จั่ว เทคเมื่อลงโค้งหนึ่ง จั่ว คอหนึ่ง อืม บวกสามพันบวกกับสอง สิบสองปีครับผม
อืมไม่ป้องกันครับ
ไลท์เช็คครับไม่มี ไม่มี
damage check ครับไม่มี trigger
สิบสองครับ
อืมป้องกันครับ
สิบเจ็ดครับ
อืม ป้องกันครับ
อ่าผ่านเถอะครับมือเท่าไหร่
เอ่อ มีเจ็ดใบครับ
ผ่านเถอะครับ
Stand draw Ride เป็นเอเซอร์ดากอนครับ Excel ทู จั่วหนึ่ง skill ของเอเซอร์ดากอนครับ counter blast หนึ่ง จั่วหนึ่ง เอ่อ call Maximum Raiser ครับแล้วตีไปที่ vanguard ถ้าโจมตีไม่ฮิตเอ่อ stand ครับสองหมื่นเจ็ดพัน อืม call เจโนไซแจ็คครับ ใช้ skill ชาวครับ tap เปิด top กล่อง
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสองครับ call Scarlet Bird ครับ skill Scarlet Bird เมื่อลงมา soul blast หนึ่ง stand unit ทั้งสนามครับ ถ้า stand สองใบหรือมากกว่า แล้วก็ใน soul มีสัตว์เทวะไวไทเกอร์อยู่ได้จั่วหนึ่งครับ อืม van ยืนเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
มีมือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออโอเค call เคดอนแมคานิกครับ Maximum Raiser ตีใส่ vanguard ครับสองหมื่นเจ็ด
โอเค มิทิเกอร์ครับมีกี่แดม
มีสอง dam ครับ
ฮิวได้ครับพลังให้มันกลับ
อืม เอเซอร์ดากอนตีครับ skill counter blast หนึ่งลุก maximum เลเซครับ skill ของเคดอแมคานิก retire ตัวเองแล้ว counter charge ครับ อันนี้หนึ่งหมื่นแปดพันครับ
อ่า ได้เดียวเข้าครับไม่กัด
twin drive first check heal trigger พาแวนมีสอง dam ใช่ไหมครับ
ครับ
ฟื้นฟูหนึ่ง damage second check ไม่มี trigger ครับ
ได้เช็คดอทิกเกอร์พลังแวนจั่ว
van ยืนเท่าไหร่แล้วครับสามสองใช่ไหม เอ่อ ตีใส่สกามอครับที่เป็น rear guard
ไม่การ์ดครับ
อันนี้สิบเจ็ดตีใส่เบอร์แมนครับ
ไม่การ์ดครับ
โอเคผ่าน turn ครับ
แวนดอมือเท่าไหร่ครับ
อ่าแล้วหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดใบครับ
ไลท์ เอ็กเซล กดเทคครับผมหนึ่ง ไลท์เอ็กเซลถูกจุด สิบสามตีครับ
อืมไม่ป้องกันครับ damage check draw trigger พลังให้ vanguard และโจหนึ่งครับ
ตีครับผมคาราบาลหนึ่งครับผมบวกหมื่นห้าบวกหนึ่งที่เป็นเงินสามหมื่นห้าสองทีครับ
สามหมื่นห้าพันใช่ไหมครับ
ครับผม สองขีด
สามหมื่นห้านี่สอง สี่หมื่นสองแล้วก็ สี่หมื่นเจ็ดครับ สี่หมื่นเจ็ดครับ
โอเคสี่ร้อยเนาะได้ปุ๊บไม่มีเซคันด์เช็คฮิวครับผมฮิวได้ พลังเท่านี้ครับ คือผมครับไม่ติดต่อสู้คาราบาลหนึ่ง ยาโซตัวหนึ่งบังคับ
ผ่าน turn แล้วใช่ไหมครับ
ยังยังครับผม
โอเค
ได้สกิลเป็นหนึ่ง แล้วก็คนนี้มาลงมาโซบหนึ่ง ตัวหนึ่ง บังคับคอมือหนึ่งครับผมอ่า ลงเอ็กซ์ดีไหม เออลงก็ได้บังคับคอมือหนึ่ง อ่าสิบสี่ตีใส่ เบกับเอ็กโอ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
สิบสี่ ป้องกันครับ
สิบสี่ใส่รายการ
ใส่ตัวเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ่อ ป้องกันครับ
สามหมื่นตีใส่ตัวเดิม
ตีใส่ van นะครับ
อ่าใส่รายการตัวเดิมสามหมื่น
ตัวเดิมสามหมื่นไม่ป้องกันครับ
ผ่านเทิร์นครับ
Stand and draw ครับ ride เป็น Insight Riser ครับ Excel ทู ใช้ skill เช้าครับ tap เปิด top กอง
เอ็นหนึ่ง
เกรดศูนย์ครับ อืม call Genocide Jack ครับ call เช้าอีกใบครับ tap เปิด top กอง
เกียร์สอง
เกรดสามครับ เอ่อ call Scarlet Burst ครับ skill soul blast หนึ่ง stand rear stand unit ทั้งสนาม ถ้า stand สองใบหรือมากกว่าและใน soul มี White Tiger อยู่ได้จั่วหนึ่งครับ van ตอนนี้ยืนสิบสองใช่ไหมครับ
ครับ
call แบ็คเทอร์ทัสครับ skill ของแบ็คเทอร์ทัส counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งตีใส่ vanguard ครับ ถ้าตีมีฮิตลุกสิบสี่ครับ
ปล่อยครับผมเช็คไม่มี
call เอเซอร์ดากอนครับ Genocide Jack ตีครับ เอ่อยี่สิบสี่ตีใส่ vanguard ครับ Insight Riser ตีครับ skill counter blast หนึ่งลุก unit ทั้งหมดบนช่อง Accel ครับ อันนี้สิบแปดครับ ตีใส่ vanguard
ไม่กัดครับ
Twin Drive first check ไม่มี trigger second check heal trigger ครับ พลังให้ใบนี้ครับ ไม่กี่ damage ครับสาม heal ไม่ได้ โอเค
ได้เช็คครับไม่มี
ตีครับสิบหกตีใส่ vanguard
สิบหกเช็คครับ
สิบแปดตีใส่ vanguard ครับ
แปดให้หมื่นห้า
อันนี้ตีครับยี่สิบสี่ตีใส่ vanguard ครับ
ให้หมื่นห้า
ยี่สิบสี่ตีใส่
ผ่านเถอะเนาะ
vanguard ครับ
ไม่หมดแล้วเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ให้สองหมื่นเลย
โอเค ผ่าน turn ครับ
แต่ดอกไม่รู้ครับ อ่ามือเหลือเท่าไหร่ครับ
มือเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบครับ
ไล เอ็กซ์ จั่ว ลงสกิล ลากมาหนึ่งสกิลมาลงความสามารถส่ง เลือก เออ โอเค แวนตีครับผมสกิลทั้งหมด หนึ่งห้าบวกบัญชี สามจุดสี่สองที่ห้ามครับผม
ห้ามอะไรนะครับ
ห้าม พี จี ครับเซน
เท่าไหร่นะครับ
สามสี่
ถ้าเท่าไหร่ครับ power
อะไรนะครับ
power เท่าไหร่ครับ power
อ่าสามสี่สองหมื่นสี่
สามสี่ใช่ไหมครับ สามสอง สามเจ็ดครับ
ได้เดียว
อืมสามเจ็ดครับ
อ่าได้เดียวครับ
โอเคสามเจ็ดใช่ครับ
โอ้วัดได้เดียว
เช็ค คิอาร์แวน
อืม
สามที่ครับ
สามคีย์เนาะ ฟอนทิกเกอร์ครับฐานะบวกหมื่น ไม่มีทิกเกอร์ครับ
โอ้ฟันติเกอร์หนึ่ง สิบเก้า อืม
อืม
สองหมื่นตีใส่อ่า เจอไซแจ็คครับผม
สองหมื่นใช่ไหมครับไม่ป้องกันครับ
ผ่านเธอครับ
มีมือกี่ใบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
โอเค รอ ไลท์ครับอินไซด์เลเซอร์ เอ้ย Excel ทู คอ Maximum Riser ครับ สกิลของชาวครับแท็บเปิดท็อปกล่อง
เจ็ดสาม
เกียร์สองครับ สกิลของชาวครับแท็บแล้วเปิดท็อปกล่อง
สาม
เกียร์หนึ่งครับ
<chuckles>
โอเค คอเอเซอร์ดากอนครับคอสกาเลตเบิร์ด สกิลโซบาร์ครับ แล้วจน สิบสามที่เซเว่นการ์ดครับ
เสร็จ
สิบสามที่เซเว่นการ์ดครับ
ตัวไหนตีครับ
ตัวนี้ครับ
เสร็จไปแล้วครับ
เอ่อสิบเจ็ดตีใส่ vanguard ครับ
ไม่หมื่น
ยี่สิบเจ็ดตีใส่ vanguard ครับ
อืม
อันนี้ให้สองหมื่น
โอเค vanguard ตีครับ skill ของ Inside Laser Cotton Blast ลุก unit ทั้งหมดบนช่อง Accel ครับ อันนี้สิบแปดครับตีใส่ vanguard
อ่าไม่จับครับ
Twin Drive first check draw trigger จั่วหนึ่งพลังให้ Maximum Riser ครับ Second check front trigger ครับ แถวหน้าบวกหมื่น
โอ้ เช็คดีเช็คดี
ไม่มี
อันนี้ยี่สิบสามตีใส่ vanguard
ยี่สิบสามอ่าให้
อันนี้ยี่สิบเจ็ดตีใส่ vanguard ครับ
ยี่สิบเจ็ด
ไม่ต้องนะครับไป
ให้สองหมื่น
ตอนนี้เหลือมือกี่ใบแล้วครับ
อ่าห้าใบ
เอ่อยี่สิบหกตีใส่ vanguard ครับ
ยี่สิบหก พีจีทิ้งเกียร์สาม
ยี่สิบแปดตีใส่ vanguard ครับ
เออน้องต้นน้ำชนะอะครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวน้องไปไปที่ช่องช่องแจ้งผลแล้วก็พิมพ์ให้พี่หน่อยนะ
อ่าได้ครับ
โอเคครับ
เอ่อตีครับยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดตีใส่ vanguard ครับ
อ่าได้ปะ
ขอบคุณครับ
โอเคเฮ้ยอาร์มอะไรอาร์ม
อ่าเช็คโม้เกินพี่